สิทธิประโยชน์ของบัตรทองเนี่ยพยายามจะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะคะแต่มีข้อหนึ่งที่เรายังใช้มาตลอดคือสิทธิเรื่องการคลอด
ภาพบรรยากาศที่ท่านเห็นนี้ เป็นเวทีสมัชชาพิจารณ์หลักประกันสุขภาพ เพื่อรับฟังความคิดเห็นทั่วไปแบบมีส่วนร่วมของผู้ให้บริการและผู้รับบริการตามมาตรา 18 วงเล็บ 13 พื้นที่สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเขต 10 อุบลราชธานี ประจำปี 2557 เพื่อการเปิดรับฟังความคิดเห็นทั่วไปของผู้ให้บริการและผู้รับบริการ โดยใช้กระบวนการสมัชชาสุขภาพเป็นเครื่องมือในการดำเนินงาน และนำไปสู่การปรับปรุงคุณภาพและมาตรฐานบริการสาธารณสุข ในระบบหลักประกันสุขภาพถ้วนหน้าให้ดียิ่งขึ้น
การจัดรับฟังความคิดเห็นทั่วไป ประจำปี ของสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเนี่ยนะครับเป็นไปตามกฎหมายเป็นตามพระราชบัญญัติหลักประกันสุขภาพแห่งชาติปี 2545 แต่เนื่องจากว่าโดยแนวคิดโดยหลักการแล้วมันก็ควรจะเป็นอย่างนั้นนะครับหน่วยงานที่ทำงานกับประชาชนเนี่ยควรจะได้รับฟังข้อเสนอแนะจากพี่น้องประชาชนอย่างน้อยปีละครั้งด้วยซ้ำนะครับการรับฟังความคิดเห็นทั่วไปในแต่ละปีเนี่ยเราจะรับฟังจากกลุ่มใหญ่ๆอยู่4กลุ่มคือกลุ่มผู้ให้บริการได้แก่พวกโรงพยาบาลต่างๆนะครับ แล้วก็หน่วย ผู้รับบริการได้แก่พี่น้องประชาชนทั่วไปกลุ่มที่3ก็จะเป็นกลุ่มผู้มีส่วนได้ส่วนเสียเช่นทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดกลุ่มที่4ก็จะเป็นกลุ่มองค์การบริหารส่วนปกครองส่วนท้องถิ่น ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นกลุ่มหนึ่งที่มามีส่วนร่วมในการจัดบริการสุขภาพแก่พี่น้องประชาชนนะครับ
ตามพระราชบัญญัติหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ พุทธศักราช 2545 มีเจตนารมณ์ให้เกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืน ภายใต้การมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง โดยกำหนดให้มีการรับฟังความเห็นทั่วไปจากผู้ให้บริการและผู้รับบริการในระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ตามมาตรา 18 วงเล็บ 10 มาตรา 18 วงเล็บ 13 และมาตรา 46 เป็นประจำทุกปี เพื่อนำความคิดเห็นที่ได้มาปรับปรุงคุณภาพและมาตรฐานบริการสาธารณสุขในระบบหลักประกันสุขภาพทั่วหน้า
ประเภทสาธารณสุขมันมีอะไรบ้างเนี่ยยังไม่รู้เลย ในกลุ่มยังไม่รู้เลยครับ ยังไม่ทราบว่าตัวเองจะได้สิทธิ์มีอะไรบ้างที่ตัวเองจะต้องได้รับ
คุณต้องทำเป็นเอกเทศของคุณ โดยการ จัด ให้ประชาชนมีส่วนร่วมด้วยอาจจะเป็นการซื้อขายซื้ออะไรก็ว่าไป
จากปีพุทธศักราช 2555 และ 2556 ได้มีการจัดเวทีรับฟังความคิดเห็นทั่วไปของผู้ให้บริการและผู้รับบริการ โดยใช้กระบวนการสมัชชาสุขภาพเป็นเครื่องมือในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีอย่างต่อเนื่อง ทำให้พบว่า กระบวนการดังกล่าวเป็นการสร้างนวัตกรรมการพัฒนาระบบหลักประกันสุขภาพแบบมีส่วนร่วม ซึ่งกระบวนการสมัชชาสุขภาพถือเป็นกระบวนการที่ให้ประชาชนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ร่วมแลกเปลี่ยนองค์ความรู้และเรียนรู้อย่างสมานฉันท์เป็นระบบอย่างมีส่วนร่วมนำไปสู่การมีข้อเสนอเชิงนโยบายสาธารณะเพื่อสุขภาพภาคประชาชน ปี 2557 จึงจัดให้มีเวทีรับฟังความคิดเห็นของระดับเขตพื้นที่เขต 10 อุบลราชธานีทั้ง 5 จังหวัด เพื่อนำไปสู่การพัฒนาระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติให้ดียิ่งขึ้น
มีเวที 5 เวที ในระดับจังหวัดก็คืออุบลอำนาจยโสศรีสะเกษ มุกดาหารนะครับเสร็จจาก 5 จังหวัดแล้วก็จะเป็น มาทำเวทีกลางอีกเวทีหนึ่งที่จังหวัดอุบลราชธานีก็คือเวทีเขตระดับเขต หลังจากที่ได้ข้อเสนอแนะมาเนี่ยทางทีมวิชาการก็จะต้องเอาข้อมูล ที่ได้เนี่ย มาสังเคราะห์ นะครับมาวิเคราะห์สังเคราะห์ออกมาเป็นข้อเสนอที่ จะสรุปเป็นข้อมูลให้กับทางสปสช. เพื่อที่จะเอาไปใช้ในเวที เขต หลังจากเวทีเขตเสร็จแล้วก็ต้องมาปรับปรุงข้อมูลอีก เพื่อเสนอเป็นข้อมูลที่จะไปปรับปรุงในสปสช.คณะกรรมการใหญ่นะครับซึ่งทางเขาจะเอาไปใช้ประโยชน์นะครับ
นะคะด้านมาตรฐานการบริการด้านสาธารณสุขนะคะ ก็คืออยากให้มีการตรวจโรคให้ครอบคลุมทั้ง 14โรค
บรรยากาศแต่ละเวทีทุกฝ่ายต่างแสดงความคิดเห็นอย่างเข้มข้นและตรงไปตรงมาทั้งจากผู้ให้บริการ ได้แก่ตัวแทนจากสาธารณสุข ผู้รับบริการได้แก่ผู้ด้อยโอกาสผู้พิการสตรีเด็กเยาวชนผู้สูงอายุผู้ติดเชื้อและผู้ป่วยเรื้อรัง คือผู้ที่รับบริการหลักประกันสุขภาพถ้วนหน้าหรือ 30 บาท ต่อด้วยผู้มีส่วนได้เสียได้แก่สื่อมวลชนตัวแทนอสม.กลุ่มชมรมกลุ่มสมาคมต่างๆตัวแทนจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และตัวแทนจากสำนักงานสาขาจังหวัด อนุกรรมการ ศูนย์ประสานงานหลักประกันสุขภาพภาคประชาชนเขต 10 ได้ร่วมกันสะท้อนและแสดงความคิดเห็นต่อการให้บริการตามระบบหลักประกันสุขภาพถ้วนหน้า โดยประเด็นหลักในการระดมความคิดเห็นแต่ละเวทีมีอยู่ 7 ด้าน ได้แก่ 1. ด้านประเภทและขอบเขตบริการสาธารณสุข 2. ด้านมาตรฐานบริการสาธารณสุข 3. ด้านการบริหารจัดการสำนักงาน 4. ด้านการบริหารจัดการกองทุนหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ 5. ด้านการบริหารจัดการกองทุนหลักประกันสุขภาพท้องถิ่นและพื้นที่ 6. ด้านการมีส่วนร่วมของภาคประชาชน และ 7. ด้านการรับรู้และคุ้มครองสิทธิ์ โดยมีการจัดเวที 5 ครั้งใน 5 จังหวัดตามพื้นที่รับผิดชอบของสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเขต 10 อุบลราชธานี ได้แก่เวทีที่ 1 พื้นที่จังหวัดยโสธร ซึ่งจัดขึ้นที่โรงพยาบาลยโสธร เวทีที่ 2 พื้นที่จังหวัดศรีสะเกษ ซึ่งจัดขึ้นที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดศรีสะเกษ เวทีที่ 3 พื้นที่จังหวัดมุกดาหาร ซึ่งจัดขึ้นที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดมุกดาหาร เวทีที่ 4 พื้นที่จังหวัดอำนาจเจริญ ซึ่งจัดตั้งขึ้นที่มหาวิทยาลัยมหิดล วิทยาเขตอำนาจเจริญ และเวทีที่ 5 พื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี จัดขึ้นที่คณะเกษตรศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี
ตั้งแต่ปีพุ่นมาฮอดปีนี้ มีผู้มาใช้บริการในโรงพยาบาลหม้องนี้จักคน
จากการจัดเวทีเกิดเสียงสะท้อนจากประชาชนที่เกิดขึ้นในแต่ละเวที มีทั้งส่วนที่ใช้ได้ดีต้องคงเดิมไว้ และในส่วนที่ต้องมีปรับแก้ไข โดยสิ่งที่ประชาชนทุกเวทีต่างเห็นว่าดีตรงกัน คือหลักประกันสุขภาพเป็นนกลไกสำคัญที่ช่วยเหลือด้านสุขภาพของประชาชน ให้ได้รับบริการการรักษาโรค ราคาที่ต่ำหรือฟรี ในขณะเดียวกันก็มีสิ่งที่ต้องแก้ไขเช่น ต้องมีการปรับเปลี่ยน ออกแบบระบบหลักประกันสุขภาพให้คนไทยทุกคนเข้าถึงบริการที่ดีและมีคุณภาพ โดยแก้ไขระบบการเงินและระบบบริการ ประเด็นคุณภาพการให้บริการ เน้นให้หมอมีเวลาให้กับคนไข้มากขึ้น ให้มีการบริการแบบ one stop service สำหรับผู้พิการ ต้องการให้ทุกหน่วยบริการสร้างทางลาดสำหรับอำนวยความสะดวกให้ผู้พิการด้วย นอกจากนี้ประเด็นการกระจายและประชาสัมพันธ์ข้อมูลเรื่องกองทุนสุขภาพตำบลต้องให้ทั่วถึงมากกว่านี้ เรื่องการสร้างการมีส่วนร่วมโดยให้ประชาชนเข้ามามีส่วนในการบริหารจัดการงบประมาณร่วมด้วย เปรียบเสมือนเป็นส่วนหนึ่งของกองทุน อีกทั้งยังต้องพัฒนาระบบปฐมภูมิให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ที่สำคัญทุกเวทีต่างเสนอเป็นเสียงเดียวกันว่า อยากให้ระบบการรักษาพยาบาลมีมาตรฐานเดียว ไม่ว่าจะเป็นผู้ที่ถือบัตรข้าราชการ บัตรประกันสังคม หรือบัตรประชาชน โดยให้สามารถใช้บัตรที่มี 13 หลักใช้ในการยื่นรักษาพยาบาลกันทุกโรงพยาบาล เพื่อความสะดวกและเป็นการไม่เลือกปฏิบัติ หลังจากมีเสียงภาคประชาชนจากพื้นที่ต่างๆ ลำดับต่อไป เป็นหน้าที่ของนักวิชาการได้รวบรวมข้อเสนอจากทุกเวทีเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์ สังเคราะห์ และเรียบเรียง เพื่อทำเป็นร่างข้อเสนอเชิงนโยบายจากระดับเขตนำไปสู่ระดับประเทศตามลำดับ
เวทีที่เราจัดเนี่ยต้องเรียนอย่างนี้ว่าในเขตอุบลเราซึ่งมีอยู่5จังหวัดนี่นะครับ เราได้รับความร่วมมือจากพี่น้อง ทุกวิชาชีพเลยทุกสาขาวิชาชีพนะครับปีที่แล้วกับปีนี้เนี่ยจะเห็นได้ชัดว่า เสียงจากพี่น้องประชาชนเสียงจากผู้ให้บริการผู้รับบริการต่างๆเนี่ยสะท้อนภาพในเชิงบวกมากขึ้นมาหมายความว่าเสนอภาพให้เป็นภาพเชิงบวกให้มีการพัฒนาต่อยอดในสิ่งที่ดีงามในส่วนที่ไม่ดีก็ท่านก็เสนอให้ปรับแก้แค่นั้นเองไม่เป็นการด่าไม่เป็นการสะท้อนแบบแรงๆเหมือนเดิมนะครับนี่คือสิ่งที่ เป็นภาพพจน์ที่ว่า พวกเรามาช่วยกันพัฒนาในสิ่งที่ดีงามนะครับ
การพัฒนาระบบหลักประกันสุขภาพแบบมีส่วนร่วม อาจจะไม่ใช่แค่ฝันอีกต่อไป เพราะประชาชนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้ร่วมแลกเปลี่ยนองค์ความรู้และประสบการณ์ เพื่อนำไปสู่การมีข้อเสนอเชิงนโยบายสาธารณะ ด้านสุขภาพแบบมีส่วนร่วม โดยทุกคนสามารถร่วมแสดงความคิดเห็น ทั้งเห็นด้วย ไม่เห็นด้วย หรือปรับปรุงแก้ไข เสนอเพิ่มเติม และหาฉันทามติร่วมกันในเวทีสาธารณะ ดังนั้น ข้อเสนอที่ทุกคนอยากเห็นตรงกัน จึงอยู่ในมือท่านแล้ว พร้อมที่จะให้ท่านพิจารณา เพื่อจัดทำเป็นข้อเสนอที่สมบูรณ์ พร้อมที่จะนำไปสู่การแก้ไข และพัฒนาระบบหลักประกันสุขภาพภาคประชาชน ให้ดียิ่งขึ้นต่อไป
ดาวยังพราย อยู่จนฟ้า รุ่งรา